อันนี้มาในนามสาขาวิศวกรรมไฟฟ้านะครับ ชมรมของเรานะครับชื่อชมรม ENLIGHTENMENT นะครับ ซึ่งแปลเป็นภาษาไทยนะครับว่าผู้ค้นพบทางสว่างนะครับ หรือผู้รู้แจ้งเห็นจริงนะครับสำหรับโครงการนี้นะครับมีวัตถุวัตถุประสงค์ยังไงเชิญเลยครับ
สำหรับวัตถุประสงค์นี้นะครับก็คือเพื่อนำถ่ายทอดความรู้ทางวิชาการนะครับและบริการทางวิชาการแก่ชุมชนและ ทั้งภายในและภายนอกมหาวิทยาลัยนะครับแล้วแล้วก็ วัตถุประสงค์ข้อที่สองก็คือ จัดตั้งขึ้นมาเพื่อที่จะถ่ายทอดความรู้ทางเทคโนโลยีและบริการทางเทคโนโลยีให้แก่ชุมชนนะครับผม โดยที่ ทั้งหมดวัตถุประสงค์ที่กล่าวมาเพื่อที่ให้นักศึกษานำความรู้และประสบการณ์ที่ได้จากการเรียนในมหาวิทยาลัยไป ใช้ให้เกิดประโยชน์กับชุมชนต่อไปนะครับซึ่ง แรงบันดาลใจที่ตั้งโครงการนี้ขึ้นมาก็เกิดจากการที่รุ่นพี่ ได้ขึ้นไปพัฒนาที่ หมู่บ้านที่ห่างไกลความเจริญด้อยโอกาสอะไรบางอย่างนะครับเราก็ไปติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์นะครับไปสร้างห้องสมุดให้น้องๆนะครับซึ่งผลงานที่ออกมาก็คือได้รับรางวัลชนะเลิศ ระดับประเทศนะครับ ในของโครงการ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ
ครับผมหลายๆท่านนะครับคงงงและสับสนนะครับสำหรับรูปกินยักษ์ล้านนานะครับ สิ่งเหล่านี้นะครับเป็น กระบวนการนะครับในการทำงานร่วมกันของนักศึกษาในสาขาวิศวกรรมไฟฟ้าทั้งหมดนะครับสำหรับโครงการ ENLIGHTENMENT เนี่ยชมรมเนี่ยนะครับก่อตั้งขึ้นมาเพื่อที่จะให้นักศึกษานะครับได้มารวบรวมนะครับโดยดำเนินรอยตามรุ่นพี่นะครับสำหรับวัตถุประสงค์จริง ๆ ของเราก็คือนะครับทำอาสาสมัครนะครับ เกี่ยวกับด้านพลังงานนะครับ แล้วก็ให้ความรู้การศึกษาให้กับนักศึกษานะครับ ที่ห่างไกลนะครับปลายเดือนตุลานี้นะครับ เรามีค่ายนะครับ บ้านแสงคำลือนะครับ ที่เราจะไป สอนนะครับ ไปสอนให้โรงเรียนบ้านแสงคำลือนะครับ เป็นโรงเรียนที่คะแนนโอเน็ตน้อยที่สุดในประเทศไทยนะครับ ทางชมรม ENLIGHTENMENT นะครับ ด้วยการหางบประมาณโดยตัวเองนะครับ ก็จะ รวบรวมนะครับกำลังทรัพย์นะครับ แล้วก็บุคลากรเท่าที่มีนะครับ ไปสอนเพื่อจะให้นักศึกษานักเรียนนะครับ ที่นั่นนะครับ ได้มีคะแนนโอเน็ตที่สูงขึ้นนะครับสำหรับจะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวก็ติดตามดูนะครับ
และไม่เพียงเท่านั้นไม่ไม่เพียงคะแนนโอเน็ตนะครับเรายังจะนำวิชาชีพความรู้ที่ เราได้ศึกษาในมหาลัยไม่ว่าจะเป็นช่างต่างๆช่างไฟฟ้าช่างต่างๆไม่ว่าจะเป็นช่างเย็บผ้าเราก็จะอยากจะเชิญชวนเพื่อนๆที่มีความสามารถในด้านต่างๆครับไปช่วยฝึกสอน น้องๆในการฝึกอาชีพนะครับเพื่อใช้ในชีวิตประจำวันต่อไปครับ
ครับผมสำหรับชมรม ENLIGHTENMENT อยู่ทางนี้นะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาก็สำหรับชมรม ENLIGHTENMENT ก็ขอฝากไว้เท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ